เมื่อคืนคอนสนุกมาก ดูการแต่งตัวก่อนทุกคน แต่งตัวน่ารักมาก คือตอนแรกบุ๋มเห็น feel นี้นะ ธนดลใส่เสื้อตัวนี้ feel นี้ คืนนี้ต้องมีถอดเสื้อแน่ ขอโทษนะจ๊ะ ไม่มีการถอดเสื้อเลยจ้าเมื่อคืน น้องไม่ถอดเลย ตอนแรกบุ๋มนึกว่า อุ๊ย น้องต้องถอดเสื้อแน่เลย แต่งตัวแบบนี้ใส่เสื้อตัวนี้แล้วรูดซิปอะไรอย่างเงี้ย ต้องถอดแน่ ใส่จนจบงานนะทุกคนไม่มีการถอดเสื้อเลย คือจริงๆพี่ FC ก็บอกถอดเสื้อถอดเสื้อน้องไม่ถอด น้องบอกว่าน้องอ้วนอะไรอย่างเงี้ย น้องไม่ถอดเลย เมื่อคืนสนุกมาก น่ารักมาก คนเยอะมาก ดีงาม เมื่อคืนดูบรรยากาศสิทุกคน ดูสิ เนาะ ดีงาม คอนดีมากเมื่อคืนนี้ใครได้ดูบ้างปายเต็มวงอยู่นะ เมื่อคืนเนี้ย ไปป่าโอดิโอ สุดยอดอะ ดีงาม
ได้ยินอ้าวเอาเจ๊เออ ก็เต็มที่กับเกมโชว์อยู่แล้วแต่ครั้งนี้เราต้องโชว์เยอะกว่าทุกครั้งที่เราผ่านมา ไปครับลุยครับ
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึงครับบอก
โอ๊ตเสื้อไหนโอ๊ต
เด็กอะไรอีก
โอ๊ต
ที่เราส่งเสียงกันเลย สวัสดีทุกคน ข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาประตู จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ เฮ้ เรียกมาดูโคโยตีบนรถปิกอัพใจคุณที่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ข้างบนรถยนต์ที่ยืนกันผู้คนมากมาย โคโยตีบนรถปิกอัพใจคุณที่เครื่องดีไหมครับสนองการต่างหาอาหารตาของพวกผู้ชาย สวัสดีซีที่น่ารักทุกท่านทุกคนด้วยกันนะครับดิสแบนรายงานตัวอย่างเป็นทางการค่ำคืนนี้ ร่วมอยู่ปีใหม่ไปด้วยกันครับ
ไม่ได้ขาย
สวัสดีครับแม่ๆครับ
วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยกับดีเจ
เชิบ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 ลุกขึ้นมาโยกย้ายใส่เอวเอาเจนนุชเป็นตัวอย่างหน่อยเห็นไหมน่ะ อัพเอ้ย
ยาวๆไปกับพวกเราครับคืนนี้แล้วกันนะฮะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลย
ผู้ชายข้างในตัวคนแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ Let's go มาเลยเข้ามาดูโคโยตีบนรถพีอาร์ไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ขึ้นบนรถยนต์ที่ดินกันผู้คนมากมาย โคโยตีบนรถพีอาร์ไงคุณพี่เครื่องดีไหมครับสนองกับตัณหา
อาหารตาของพวกผู้ชาย
วันมาวันมา โคโยตีบนรถพีอาร์ไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่กันบนรถยนต์
ที่ดินกันผู้คนมากมาย
Let's go โคโยตีบนรถ